โสมาธิปะปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐเอง การได้พบพระพุทธศาสนาก็เป็นลาภ พบแล้ว ฟังได้ยินได้ฟังได้ฟังถูกต้นก็ได้ปฏิบัติ เมื่อเป็นพวกที่แม่ขาวมันเสียสละจากโลกมา เจ้าประสงค์มันนะ พระสงฆ์มาแล้วผมก็ไปทั้งพระเจ้าไปก็ไม่ได้ไปปฏิบัติ แม่ไว้เรื่องนั้นละ แผลผลกับแผลก็ได้ ผมก็แป้งก็แผลก็ได้แป้งไว้ ให้กิเลสดึงลงหมอนรกก็ ไม่แผลก็ได้ ก็ ไม่ได้เสียเงินอยู่ ถ้าสะสมพระแต่ผมพระอาพานั่นพานี่ เมื่อไหร่มันเป็นกิเลสพระเจ้าเหออกเมื่อสมมติว่ากันว่าเขาสิไปได้ไหม ถามตัวของว่า ถามตัวเองว่า ผมว่าวัดว่าทับบุญหรือมาทับบาป ไปถามพระพุทธเจ้าผู้ใดก็ไม่จะบอกหลวงปู่ โปรดเทศวัดนั่นวัดนี้ไปเทศวัดนั่นวัดนี้แน่ๆว่า เทศจังไรพระพุทธเจ้าเห็นเองก็รู้ผู้ตัว มันก็มีแต่คนที่ถือกติไว้ สอน เอาตัวรอดเป็นยอดดี สอนคนผู้ใดในบุญวาสนาบารมีก็เป็นพระพุทธเจ้า ผู้ที่สอนคนใดคือผู้กุศลวาสนาบารมีพระพุทธเจ้าตามเสียสงสัยกับไร้แสนมหาครับถ้าก็ได้เองพระพุทธเจ้าตามบุญบารมี วันนั้นวันนั้นก็ยังสอนคนบ่เสียเนี่ยยังขาดโลกก็ได้มันไพ่ ตั้งตัวเตือนมันเผยแพร่แล้ว ต้นแบบต้นฉบับก็ยังเหมือนเนี่ย นั่นคือตัวปฏิมาโคตรตัวคนตั้งไหลไป นั่งสมาธิภาวนา ไปเลยคือเก่าแหละปฏิเดชหลายคือเก่า นี่พระพุทธเจ้าเขาก็เห็นให้เด้ ตนนั่นแหละเป็นเรื่องของตน ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน จากเหมือนกับว่าไปไปวัดเอาบุญไปวัดเอาบาป มันจะสร้างบาปเขามาไม่ต้องขนกระเป๋ามาถวายพระของในจะน้ำออกของนอกจะน้ำออก แต่ของมาขอก็ได้แต่ว่าพระกี่ที่อีกนี่เห็นว่าอะไร เขาออกไปก็ได้แต่ว่าพระกี่ที่อีกเห็นว่าอะไร น้ำของมันอย่างไร ของในจะน้ำออกของนอกจะน้ำเข้า ไม่ใช่ของในของนอก น้ำหลักของโลกจะน้ำออกไปวัด วัดนี้ก็เป็นบ้านนี่ วัดป้าเป็นเด้อย่างนี้ก็ป้าเห็นแต่ป้า คนคงไม่สบาย โอ้แล้วคงไม่สบายนะเอาหลวงคน โอ้หลวงผีก็ว่าแค่เดียวก็แล้วแต่ว่าหลวงคนเนี่ยยากก็ว่าหลวงผี เนี่ยว่าคนเขาว่าคนเขาผิดคนเขาเพราะว่า ว่าคนเขาตัวเนี่ยไหน การทำบุญเพื่อขอวัด เพื่อสะสมของกิเลสธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อสะสมของกิเลส อยากว่าของกิเลสที่ไหน โอ้ยที่หลากหลาย อาหารบ่พอ จัดอาหารไปเป็นที่ขั้วแน่ก็ ไปมาเพื่อได้นั่งสมาธิภาวนามาจะขั้วอยู่ เรื่องของเล็กน้อยที่เด็กขั้วได้ไหม มันสังสิบอย่าง มันสังไปว่าเนื้อนี่เนื้อสิบอย่างเห็ดได้ก้อย เห็ดได้วัดแต่พระหูฉันบ่ได้ไม่ว่าเราเด้ กินตะบาฉันตะบาก็ เป็นแนวนั้น วันจะไปบิณฑบาตเด้ออยู่ไกลๆเด้อ ยี่สิบห้าขาธนูเด้ วันที่เฮ็ดวัดเนี่ย ขากิเลส ไปก็นั่นมันก็เฮ็ดวัดเรียกกิเลสแล้ว กับรูปกับเสียงคุกกี้กับรูปกับเสียงกับกินกับรสกับอะไรก็คือใกล้บ้านว่า บ้านผมนี่ก็รูปนี่ก็เสียง คือกับโอ้ยอย่างเป็นแนวแล้วกิเลสป่า ป่าออกจากป่าไหม มาเป็นควร สัตว์ป่าเป็นควรสวนสาธารณะที่สาธารณะ แนวนั้นแนวนี้ไปทำไร่ว่า ไม่อยู่ อ่านได้ ขอไปเที่ยวไปทุดงที่ซื้อไปนั่งยากก็ สมมติกำหนดเมื่อไหร่ว่าให้ไปก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ นั่นก็ได้ไปปฏิบัติธรรมแหละ นี่นี่เพื่อเป็นตัวละอายก็ฝากที่จะไปหาปรุงแต่งแนวไหน ไม่ได้ปรุงแต่งเบื่อหน่ายขาดกิเลสธรรมะเราได้ไปเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกิเลสเนี่ย จะไปเด้จะไปจะไปก็ตามใจเด้อเนี่ย แค่ไหนพระพุทธเจ้าคุณไม่ได้ห้ามเนี่ย แต่ว่าที่ว่าได้เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยล่ะ เห็นแต่กิเลสเนี่ยล่ะ เห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นพระพุทธเจ้าตัว เห็นพระพุทธเจ้าเห็นทั้งไหนนั่งบนลงเขาลงออกลงเขาลงออกก็ตัว นี่ถึงบ่เบิ่งเลย จะเลิกพระเขาละพระเขาละเก็บตัวเจ็บจาน เจ็บตัวเจ็บสั้นตาตัวเจ็บจานมันเจ็บร้อนเจ็บปวด นั้นก็ไปมาอีกอันนี้มาเตรียมตัว ไปอยู่กัน ตำรวจมาแจ้งอีกแล้วแหละอะไรพอดีก็บอกโยมโอ้ นั่นนี่พูดถึงค่าของพอเด้อ เนี่ยถึงค่าของพอเนี่ยเป็นพระสัน ไปก็เตรียมแล้ว เอาภาษาตกเรื่องของกิเลสไปจนกับตั้มนั่นแหละ ไปทางเหนือเมฆ เพราะว่าธรรมของพระเจ้าเป็นของละเอียดสูงความมีภาพ ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ฟังนั่นแหละ คนธรรมดาที่เห็นได้ ฝึกจากบารมีที่องค์ไหนก็ได้แต่มหากาพย์นั่งอยู่กับว่าหลายองค์แล้วก็เสียมากกว่านี้ก็ได้ ทั้งทั้งพระเจ้าเป็นเกี่ยวเป็นเย็นเป็นเกี่ยวเป็นเย็นโอ้ย บ้านเรานี่พระหลายที่สุดมีปัญหาหลายที่สุดแหละ บ้านพระเจ้ามีหลักศาสนาก็ไปมีพระ นี่ก็มีเราแต่งแนวที่เลสหลายพระผู้บ้านเราเนี่ย เจ้าพวกไหนนี่พระมีนี่จะปัดเต้ เป็นเผยแพร่ศาสนาด้วยกำลังปีกแข้งแข้งขาของคนเองก็ ประเทศไทยก็ได้คนนี้พาสาธารณะไทย เขาเดียวก็ว่าแต่ไปกรุงเทพมาขาเครื่องบินมา จะได้เป็นเทศ นี่เนี่ยล่ะ เดี๋ยวจะก็หา หาสิ่งหาทำในป่าในตรงกับของคุณ ว่าก็มาลุกขมูลเตนาตนาเดี๋ยวพระเจ้า แต่ได้ลุกก็ว่าบวชก็มาแล้วต้อง ทำตีทำโททำเอกประโยคเก่าประโยคทิพย์ไปก่อน ได้อย่างไร ได้ท่องจำ ได้คำของพระเจ้าทรงสอนไว้คุณบอก ในพระไตรปิฎกมีแต่ของพระพุทธเจ้าเองมันของเขาเอง ของเขาต้องไปหาในป่านี่ ไปหาในพระไตรปิฎกนี่ พระไตรปิฎกของพระเจ้าหาไว้เขียนไว้เขียนไว้จารึกไว้จารึกไว้ ต่อต่อ แต่คำฟังนะต้องหัวเห็นของจริงนี่ ถ้าเอาคำมาละเอียดมาแปลก็มีแต่หัวโยกเลย ว่าว่าเป็นว่าติดคำว่าหัวโยก โกหกคนอื่นโกหกได้โกหกตนเองโกหกไม่ได้ความลับมันมีในโลก สอนให้เห็นปฏิภาณ เนี่ยเดี๋ยวไปเอาเห็นปฏิภาณ ในการเห็นการทำเนี่ย มันก็เป็นไปโดยการประกอบเห็นเป็นเรื่องครับ โยมนี่เป็น เหตุที่นี่โยมเป็น เราทำบูชาเราทำไหว้พระ เราทำคารวะ แล้วก็ ทำบุญ ว่าฟังแล้วเนี่ย ฟังแล้วจะได้บาป เอาว่าในเวลานี้ เอาไปกลา ขาเสียงดังเลยนะ อ่าว่าไป
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมา
สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
สวากขา
โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
คารวะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คารวะเด้อ หาเสได้หลวงพ่อได้แล้ว
เอ เลปมาเทนะ อาวารัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมตุโนภันเต มหาเท เลปมาเทนะ อาวารัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมตุโนภันเต มหาเท เลปมาเทนะ อาวารัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมตุโนภันเต
นี่เราไม่ไปเลย อ๋อ หลวงปู่เก็บดอกไม้จะทับก่อนในปากเป็นป้าว่าอะไร มันมีแล้วปากมันมีไม่เสียแล้ว ปากพระองค์ว่าได้ใส่สัมมาคารวะเป็นมาก มัดมาว่าแล้วแต่สัมมาคารวะ ที่กรรมเทศกาลออกพรรษา ทำวัดในสัมมาคารวะ คือสมัยตะวันผู้ใหญ่พามาจำปี ปี ทั้งกระป่าป่าวันบวชบ้านไปเป็นแล้วไปเสนาภูมิเดี๋ยวก็ไป มาเอะ ไปวัดน้ำพุ วัดไหนสาขาอยู่ไหน ไปได้โอกาสนี้ แม้ว่าที่กินเห็นข้าวเดียวนี่ รักษาแนวทางของพ่อแม่ของชาติไว้ทำไว้ ก็ท่านได้ติดเรื่องไปเรื่องไปหม เนี่ย ถ้าตัวเจ้าของกันก็ ได้เลยพระสงฆ์พุทธศาสนาของรองประมาณสามัคคีนั่งอยู่ใจเดียวกัน บ่มีพิธีกรรมหรอกโอ้ย เจ้าประสงค์วันใดก็ไม่ได้ไปหากัน คนญาติโยมก็ไม่ได้ไปใกล้กัน ให้หูได้เห็นได้ยินได้ฟัง เป็นมงคล ถ้าจิตตาปัญญาปัญญาเอตัมมังตมุตตมัง ฟังคำที่เป็นสุภาษิตคำคำสอนของพระเจ้าเอตัมมัง ตมุตตมังเป็นมงคลลงในชีวิตเป็น สอนในทำบุญสอนเรื่องทำบาป จะได้เข้าใจ ไม่ได้ไปกันความเราก็เข้าใจเลย มาทำบุญคืออย่างไรมาทำบาปคืออย่างไร ทำบุญคือของวัดแล้วก็ปากก็เว้า ถึงมันพระเมื่อเมื่อเรากำก็ปากก็เว้า ในเทศกาลออกพรรษาสิบสองมื้อ เพราะว่าสิบสองมื้อที่ตาย ให้มันไหม พระแดง ไม่พระเป็นพระบา น้องพระเจ้าเขาบาป มันก็มาเอา บาปก็ขอได้ด้วยกิน จะเป็นได้บุญเห็นว่าเป็นได้บาปที่ท่าน ได้หลายเกิดว่าดีกว่าพระกิโล เป็นถวยใส่จานในพระสันตบาพระกิโลสันในบาปก็ได้ ทอดพวกจากใส่บาปบาป พระกิโลพระจำกิน พระมันจะทนกิน ไปเห็นไปในบ้านก่อน เพราะว่าถ้าพระจะก็คือสิบตัวเองกิโลเหมือนกัน น้อยถือสิบเครื่องเดียวกินต่อเครื่องเดียวให้กินจะแซ่บจะตายเนี่ย ว่า เสียงพระพุทธเจ้า ถ้าคุยไปคุยมาคุยไม่เดียวก็ ดีตัว เอาว่าเขาจะว่า
กราบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเว ปมาเทนะ นาวา ตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังธรรมตุโนพันเต มหาเทเวปมาเทนะ นาวา ตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังธรรมตุโนพันเต มหาเทเวปมาเทนะ วา ตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังธรรมตุโนพันเต
เอาลองเด้อ เอาขนมออกมาแล้วในขันออกมา เราก็ถุงขนมออกมาแล้ว เจียไปที่พันบาทหน้าตาอาหังกมามิตยายิเตเมกมิตปัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจัปเตจัปมัจจิตวากัตตังโตนัสมัตติ โตมังปะกังอุตาเสติอปามุโตวจันติมา ตถะปะปังกตังกัมมะกุสเลนะปะหิยติโตมังโลกังปาเสติอปามุโตวจันติมา อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเต อายุวันโนสุขังภะลั
สาธุภันเต
ง ที่ที่กำหนดมาคารวะ ประมาณพระตั้งพระเจ้าประสงค์มหาเถระก็ดีพระเถระก็ดี อย่าจะปัดปังกตังกัมมังการใดออกตนได้โยมลูกหลานได้ประมาทปัดปังอาจารย์ต่อหน้าและรับหลัง ได้ก็ดีที่ไม่ได้ก็ดีไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นกรรมให้อภัยซึ่งกันและกันในเทศกาลออกพรรษาตั้งอกตั้งใจเจริญเมตตาภาวนา ว่าง่าย ขอให้ขอโทษ การขอโทษก็มา คารวะ คือทางโลกไม่ไปหาคนมาล่ำไปหาเที่ยวนั่นเที่ยวนี่แง่กันเบียดเบียนกัน ตีปากกันเนี่ย ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เศร้าศูนย์หนึ่งตัว นี่คือการนั่นแหละมันไปก็ดีมันคือไปไปก็ดีมันเป็นความคิดใจของคนเนี่ยคนสงสารญาติพี่น้อง บางเทีใจดีบางเทีใจร้ายก็มีเกิดขึ้นเรื่อยๆเลย จะมาร่วมกันมาคารวะในเทศกาลออกพรรษา เมื่อผู้ใดผู้ใดก็จะจะปฏิบัติศีลธรรมจิตใจทุกดวงเป็นในศีลนะครับ จะมีกิจกรรมในเทศมาอย่างมาทำอ้าง ตามเรื่องทางของแม่ครูบาอาจารย์มาอะไรอย่าง โอ้ใหญ่เกิดตั้ง เลยชอบผู้ใด ผู้ทำดีต้องมาผู้ ท่านน้องค่าย ผู้อยู่ไหนตอนไหนได้ไปงาน โอ้จะพอลงกินขันที มาจากพระท่านนี่เรียนมาทำตามแนวทาง แล้วการสนใจภาคปฏิบัตินะ น้ำเน้นหนักก็เน้นหนักก็เกิน มาเนี่ยเน้นหนักของหูมาป้าทำหู อยากว่า หูกัน เขาบอกเบื้องใจเราได้เนี่ยเป็นว่าเป็นว่าว่าปากเขาบอก มันจะได้ยินเสียงชัดเจนเขาบอก มาตาคนตาคู่กันแต่ว่าก็ได้แนะนำสั่งสอนตักเตือนมารู้รู้รู้ แต่เสียงขึ้นเสียงลงแซวสักอย่างนั้น โตก็ต้องบนหนุนบนแล้ว เห็นว่าเราฟังว่าไปทำบุญไปทำบุญว่า ไปหาคนกิเลสเนี่ยคือเอาแค่ทำคนกิเลส ในเสียงไปฟังไปเด้วันนี้ยังเป็นสบายอาหารเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้ว เรียกเขาเรียกตัวนายหลวงแต่ไม่ได้ของไม่หลวงไม่เหไป ไอ้สิบสันก็เหมือนสิบผมเรียกตัวสิ เอาไว้ให้นั่นก็รอ รับทางลงไปที่เอาไว้ฉันก็เหมือน เดี๋ยวเอาขากิเลสมันไว้ไว้ อาหารไว้ในบายว่าสันนี่ก็อิ่มนี่ แต่ว่าก็อิ่มสันก็เหมือน ก็อิ่มน้อยมันเอาขึ้นหน่อยแต่ก็ก็ดีจัง ก็ดีเหมือนกันนั่งลงไปหลาย ฉันแล้วก็ง่วงก็เหงา แต่ว่าทุกทีทุกครั้งแต่เดินโอ้ นั่งสมาธิภาวนา แนวหลายๆเลยโอ้ ไว้บาทก็ได้ถึงว่าทุกทีถึงตัวรู้ ทุกทีเราก็ลงบ่ได้ตอน ใส่บริการตรง ตามพวกโลกโบราณคนก็ว่ากันตัวชาวบ้านก็ว่ากันเงินเด็กคิดมากขี้เกียจมาก มันเป็นไม่ว่าเป็นกระถางของของโลก ถามของรู้ไปว่าทำบุญหรือทำบาปปัจจตังรู้จำก็ตน ตนเตือนตนไม่ได้ใครก็จะเตือนหลวงปู่สอนไหนที่เป็นเยี่ยมกันนักคน เข้ากับสอนในเจ้าของตัว ไหนเจ้าหลวงปู่สอนจะได้พระเจ้าเก่งกว่าหลวงปู่ตัว คือว่า ต่างของหลวงพ่อคุณกุศลมาเพื่อเรื่องสัตว์โลกโลกเป็นเมื่อ ก็ยังเหลือเต็มโลกเต็มสงสารนี่ นี่ผู้ใดเป็นพระพุทธเจ้าทั้งพระพุทธเจ้าจะมองว่า วิหาโอแก่นั่นตันโตโกนาคมโลโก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 โมอริยะเมตไตโยสามองค์เนี่ย เหมือนไปองค์นี้ก็ยังเมื่อไหร่องค์ก็ยังอีกว่าแต่พระพุทธเจ้าสอนมาก มากก็ได้มีเด้ มีหน่อยอยู่ที่เหมือนกันแน่หนักที่ผู้มีหน่อยเอาตัวรอดเด้อ พุทธภูมิสาวกภูมิ นะ พุทธภูมิภูมิของพระเจ้าที่หาได้ยาก ผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อที่ได้เป็นพระเจ้า สาวกภูมิเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าคือเป็นอะไร ฝึกตนเอาตนตัวรอดเอาตัวรอดเป็นยอดดีถือคติแค่นั้นไหม สอนตัวเจ้าของได้ก็พอใจแล้วสอนผู้อื่นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าสอน วางกันว่าเจ้าของว่า หืม ก็ได้ประสบแป้งแป้งแป้งฝันไว้ที่สาวกภูมิ เรื่องอะไรเข้าใจเน้นหนักไปแน่ยังได้หลายก็ได้เป็นสาวกภูมิของพระพุทธเจ้าแม่ ก็ได้มาอยู่ก็ได้คนดีไหวในโลกในสงสารคนโลกคนสงสารหลาย เรื่องหน้าดูกุศลเราคนในลูกหลานที่พี่น้องของผมที่ไม่ขาวใครทางใด คนในร่วมกับใครใครได้เสียสละมาร่วมกันทำพิธีกับในทางพระพุทธศาสนาเป็นธรรมะคารวะไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญทำทานเป็นบุญกุศล กุศลก็ได้จะทำให้เป็นกุศลของพระพุทธเจ้าทุกวัดทั้งทุกพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคงมาร่วมกันเป็นปกป้องปกรักษาคนในทุกทุกท่าน เจ้าพระสงฆ์ในที่เป็นพระของคนมีแต่คนสุขเจริญกายใจหาจากสุขโศกไข้ สิ่งไรกันเงื่อนเดินเลยตั้งใจโดยตัวให้ต่อศีลต่อท่านคำสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจทำตามแนวธรรมของพระพุทธเจ้า คำสอนเน้นหนักเรื่องการดูร่มต่อรุ่มต่อแน่ก็จงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคได้เห็นผล เห็นสวรรค์ได้เห็นปฏิภาณในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ตั้งใจ ระลึกส่วนบุญส่วนกุศลได้เจ้าที่เจ้าผู้ไม่มีไอ้นอกพ่อแม่ผู้ยาตายายผู้มีพระคุณคุณทั้งหลาย ล่วงลับไปแล้วก็ดียังมีชีวิตก็ดีจงทราบด้วยความระลึกนึกถึงเอาเรียกว่าเป็นกรวดน้ำเนี่ยกรวดน้ำใจ ระลึกทั้งน้ำใจอยู่สูงปานใด ส่งไม่ได้ ต่ำปานใด เอาไว้จีหมานรกไปซอยได้ไม่ได้ตกมานรก เรามีบุญแล้วเนี่ย ถ้าแค่จะมีบุญก็ได้เรามีแล้วต้องไหวก็ได้ ระลึกเอาหลังจากพระเจ้าประสงค์พระตา ตอนถึงเดือทานระลึกในใจ ยะถาวะเรวะปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา